วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เวลา 17:14 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิต สมัยวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนราธิบดีศรีสินมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า ครบ 100 ปีพุทธศักราช 2568 ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เวลา 19:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทาน พระบรมราชวโรกาสให้นายโรเบิร์ต เอฟ โกเด็ก เมอร์ โรเบิร์ต เอฟ โกเด็ก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลี พระบาท ถวายอักษรสาส์นตราตั้งเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2565 เฝ้าทูลละอองธุลี พระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่